โอเคนะครับวันนี้พบกับผมช่องป๋าติมออนทัวร์นะครับ หลังจากห่างหายไปนานครับประมาณ3อาทิตย์กว่าๆนะครับ ที่ห่างหายไปทำงานครับผม วันนี้ ว่างนะครับมารีวิวรถน้องในบ้านนะครับอีกแล้วนะครับคันนี้เวฟ100นะครับ เวฟ100นะครับคันนี้ ก็ได้เวลามา ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับหลังจากว่างนะครับ ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ อันนี้เวฟ100นะครับ ทำสีเหมือน125นะครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ โอ้อย่างสวยครับคันนี้ อันนี้เจ้าของรถนะครับนะ เดี๋ยวมาไล่อะไรให้ดูเลยนะครับ มาดูปั๊มนะครับปั๊มจะเป็นปั๊มเดิมครับผม ปั๊มหน้าครับปั๊มเดิมครับ มือเบรกนี่ของโดมิโน่นะครับไม่รู้เท่าไหร่ครับ
120
อันนี้ประมาณ120ครับงานก๊อปครับ120 บาทนะครับตัวนี้ มาดูปั๊มล่างนะครับ นี่นะครับ ปั๊มล่างก็จะเป็น แบมโบ้เหมือนกันนะครับ ประมาณ
450
450นะครับขาจับอีก250
สาย 190
สาย190นะครับสายเบรกถักครับ นี่น่าจะงาน 10A ครับอันนี้ ในจานก็จะเป็นจานเจาะนะครับ ขอบล้อนะครับเดี๋ยวมาดูขอบล้อกันนะครับ อันนี้ของบันไซนะครับ โลบันไซ มัน1 จุดเท่าไหร่ก่อน 1.2 บ่
1.4
1.4 นะครับตัวนี้ นี่ครับข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ มาดู ในส่วนของข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ข้างหลังก็จะเป็นโลบันไซเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ 1.4 เหมือนกันครับ ในส่วนของหาง มือลิง ในส่วนของมือลิงก็จะเป็นของพอสนะครับราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อตัวเพื่อน
ราคาซื้อต่อเพื่อนนะครับ50 บาทครับอันนี้ ราคาเป็นกันเองครับย่อมเยาครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตพอดนะครับตัวนี้ น็อตพอดเกือบทุกจุดนะครับ จะเป็น500กว่าบาทนะครับ ที่ซื้อมานะครับ นี่นะครับน็อตพอด โอ้อย่างสวยครับคันนี้ มาดูกันสะบัดนะครับ กันสะบัดนี่ก็ น้องเขาบอกซื้อต่อมานะครับ150 บาทครับ ใช้งานได้จริงครับนี่ เลี้ยวให้ดูครับ นี่ครับ ส่วนของโชคหลังนะครับโชคหลังจะเป็น โชคหลังของรถอะไรครับเนี่ย
เรียบร้อย
ของเวฟ100นะครับมาใส่ ตัวโหลดโชคนะครับ อันนี้
ประมาณ100ครับ
ประมาณ100 บาทครับตัวนี้ ผมก็ไม่ทราบราคาเท่าไหร่ครับ อาร์มหลังนะครับจะเป็นอาร์มหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ1,100ครับตัวนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ตัวนี้ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับอาร์มหนุ่ยครับ ตัวนี้เป็นทรงเชงนะครับคันนี้ จะใส่กระจกครับกลัวตำรวจ จับนะครับ นี่นะครับ เอามาดูในส่วนของท่อนะครับท่อจะเป็นท่อ125นะครับ ท่อ125ราคาประมาณ500บ่
500 กว่าบาท
ราคาประมาณ500กว่าบาทครับ เป็น น็อตขันนะครับ3รูครับอันนี้ มาดูในส่วนของชุดสีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องนะครับ ชุดสีนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
2,800
ราคาประมาณ 2,800 ครับทั้งชุดครับ ตัวนี้นะครับรวมหมดเลย ข้างหลังด้วย 2,800 ครับทั้งชุด สนใจติดต่อได้นะครับอยากได้แบบนี้ครับ อันนี้เบาะเท่าไหร่ครับเนี่ย
270
เบาะนี่เป็นเบาะตลาดทั่วไปนะครับ270 บาทนะครับ มีอะไรอีกเนาะครับ มาดูจุกลมนะครับ จุกลมพอดเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับ โอ้ไม่โฟกัสครับ จุกลมพอดนี่หน้าหลังนะครับ
ราคา30 บาท
ราคา30 บาทนะครับ ในตะกร้าครับเบิกใหม่ครับ150 บาทครับตะกร้า เพลาหลังก็จะประมาณ200กว่าบาทครับ เป็นเพลาน็อตทองนะครับ มาดูกระจกครับกระจกก็จะเป็น กระจกซื้อใหม่ครับ ประมาณ100 บาทวะประมาณ100 บาท120นี่นะครับประมาณนี้ ไม่เกิน เอามาดูที่เด็ดนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ นี่จะเป็น ลูก53นะครับ ไล่น้ำมัน E85 นะครับ นี่จะเป็นคาบูเดิมหมกนะครับตัวนี้ ข้างในเนี่ยจะเป็นคว้านปากคาบูนะครับ น้องเขาทำเองนะครับตัวนี้ มาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้มันไม่เห็นครับมันมืดอยู่ นี่ครับน้ำมัน E85 นะครับ ได้เปิดให้ดูนะครับ นี่คาบูหมกนะครับอันนี้ ขอดูน้ำมัน E85 นะครับ จะเห็นอยู่ป่ะเนาะ รถแปลกครับคันนี้ จากแปลกต้องแตกต่างนะครับ มองไม่เห็นนะครับ มันมืดครับ
น้ำมันใส่ลาย
นี่ก็เป็นน็อตพอดเหมือนกันครับนี่ ตัวจับเนี่ยเขาเรียกหางเต่าหรือหางอะไรเนี่ยเขาเรียก นี่จะเป็นรถปั้นใหม่ครับเกือบทั้งคันครับ ของเขากำลังทยอยเก็บนะครับเรื่อยๆ ขอฟังเสียงนะครับ มาดูนะครับเสียงลูก53จะเป็นยังไงครับ นี่ครับ โอ้ไฟแลบเลยครับ นี่ครับมาดูเดินไม้ครับ ไฟติดทุกจุดนะครับ นี่ไฟเลี้ยวก็ออกครับผม ซ้ายขวาครับ มาบิดนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จบ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเวฟ100ครับ ใครสนใจทำได้ครับแบบนี้ อย่างสวยครับแบบใหม่เลย เมื่อ125เลยครับ